ขอบคุณครับ ครับโอเคครับ เอาเด้อ อ่ะเอาเลยบุบุ๋มหน่อยไม่ได้กินข้าวเช้ามาเด้อเดี๋ยวบุ๋มหน่อยเอาเลยแมนเออแล้วพี่เอ่อพี่Lisaก็ไม่ได้ทานข้าวเช้ามาทานเลย ดูเลย อ่ะครับ
อ่า แกรอข้าว แกไม่กินไอ้นี่
บ่ไม่เห็น เดี๋ยวนะ โอเคครับ อ่ะพี่พี่Lisa
อืม
แล้วแล้วแล้ว อาจารย์ อ๋อสั่งแล้วใช่ไหมโอเคครับครับ โอเคครับผม นะครับมาเด้อครับเด้อทานข้าวด้วยกันนะครับผม น้องแจ๊ดครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะคำใหญ่ไปหน่อยนะน้องแจ๊ดครับ
อ อร่อยมาก
เกรงเกรงใจด้วยนะครับน้องแจ๊ดครับเกรงใจเกรงใจหุ่นหุ่นน้องแจ๊ดเองนะครับผม
หันไปทางไหนก็มีแต่ของ มันอร่อยนะคะต้องกินคำใหญ่ๆนะคะ
มันอร่อยใช่ไหม อย่างป้าถอนเนี่ยป้าถอนเนี่ยกินเยอะๆนะป้าถอนนะ โอเค เจอกันนะครับผม มานะครับ
ทำไมอาจารย์แดงมันวางไว้กินเนี่ย
เคเดอร์ขอบคุณครับ อ่าเนียบเนียบสวัสดีครับคุณบรินสวัสดีนะครับคุณบรินครับ
เยอะ อ้าว
เป็นอย่างน้อยคุณบรินที่นี่นั่นนะ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับผม
พี่ถินกินหอยไหมคะ
กินได้หมดเอาเลยครับเอาก่อนเลยก่อนเลย ครับขอบคุณครับ
อยู่นี่นะ
<laughs> แม่สาวิตรีจะให้บ่าวถินกินหอยอย่างเดียวเลย
เห็นอนามัยกินหอยแล้วแรงดีไหม
โอเค
ให้พี่ถินพี่ถินกินบ้างยัง
แต่แต่แต่พี่ถินไม่ไหวแล้วพี่ถินอายุ โอเคขอบคุณครับผมทุกท่านครับผม
ไม่ เอาบ้านนั้น ข้าวเหนียวไหม
เฮ้ป้าถอน เข้าเข้าเข้าป้าถอนคืองามเลยป้าถอน
อุ้ยเอาข้าวเขามากินยังจะว่าอีกนะพี่
ป้าเฮ้ดูนะครับแม่ แม่สา ข้าวเหนียวจิ้มเลยนะครับงานนี้ ไม่น่า
แซ่บพักนะ
กินกินข้าวเหนียวกับยำวะ
มากินกับก้อย
อยู่สิเลยก็ กิน
จะไปได้กินไม่ได้กินแล้วมัน
เนี่ยเราแวะกินก้อยอยู่บ่เด้เอาแล้วป้าถอนเราแวะกินก้อยแล้วพอบ่เด้ ครับขอบคุณครับคุณเจจีเดอร์สตอรี่สวัสดีครับผม บ่าวถินบ่กินบ่นะบ่าวถินปกติเวลามาร้านเนี่ย แบบ อาหารอร่อยๆเนี่ยเขาเสียไว้เสิร์ฟน้ำหลังหมู่เด้อ <laughs> แม่นมนุษย์
ไม่ใช่หรอกพี่พอเรากินหมดแล้วคืออะไรก็ไม่อร่อยถ้าเราอิ่มแล้ว
ของของแซ่บมาน้ำหลังระว่างเด้อกินอิ่มก่อนนะ
นี่จะมองหนูกำลังปั้นอยู่พี่ เดี๋ยวมันขาดตอนพี่จะมาถ่าย ไปจ้างดีกว่า
นอนไปนอนนะ เอออันนี้ยำ
หม้อหม้อนี้อร่อยมาก หม้อเนื้ออร่อยมาก
ป้ามีจำพร้อมหมดเลย <laughs> มันเลยคือจำ <laughs> เชื่อ อ่าโอเคเดี๋ยวขอเก้าอี้เด้อตัวนี้เด้อ โอเคครับขอบคุณ
ก็เลยเห็นเลยเนี่ยกินนี่ไม่ได้
กินหอยป่ะ
นี่นี่
ลุงหมอ
<laughs> กินหอยกันเลยนะ
หอย
มามา
หอยครับ
ว่าอายกิน อันนี้ยำอะไร
เจ็ด
อายกินจังเลย
เจ็ดเฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดมันมีได้อรรถรสมันต้องจัดเลยโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เออเอาใหม่ ไม่มันต้องยกถ้วย เห็นบ่อยเผลอกับบ้าวเท้าอ่ะเออนั่นแหละ เออเฮามันต้องได้มันต้องได้อรรถรส
พี่หนูหิวข้าวมากเลยพี่
สุดยอด นั่นแหละไอ้คลิปนั้นมีท่านได้ลงอยู่เจ็ดเอ้ยคลิปที่กินข้าวปุ้นนะ